เก่าแต่ละรุ่นได้ขึ้นมา มอบทุนการศึกษาให้กับน้องทั้ง 5 คน ซึ่งจะได้รับทุนการศึกษาจำนวนทุนละ 2,000 บาทนะคะ เรียนเชิญท่านแรกค่ะ คุณสันทัศน์ราชมณีนะคะ เป็นตัวแทนรุ่นที่ 8 นะคะ ได้มอบทุนการศึกษา เรียนเชิญพี่สันทัศน์ราชมณีค่ะ เสียงไมค์ drop ลงนะคะ เรียนเชิญค่ะพี่สันทัศน์ราชมณีบนเวทีนะคะ และนะคะขอเชิญน้องพุทธางกูลพันธศรีนะคะ นักศึกษาปวช 3 สาขาเกษตรศาสตร์นะคะ รับมอบทุนค่ะ ด้านกลางเวทีเลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
ครับอยู่หน้ากลางเวทีเลยครับ
ค่ะเป็นน้องที่มีผลงานดีนะคะ เรียนดีมีความ
เรียนเด่นกิจกรรมดังนะครับ
ประพฤติดีเยี่ยมนะคะ
ครับ
ยินดีด้วยกับน้องพุทธางกูลและลำดับต่อไปค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณทวิกาบำรุงสวัสดิ์ค่ะ เป็นตัวแทนรุ่นที่ 2 นะคะ มามอบทุนการศึกษา บนเวทีเลยนะคะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ และก็เรียนเชิญนะคะ น้องพุทธิพงษ์ไพศูนย์ค่ะ ปวส 1นะคะ สาขาพืชศาสตร์ เป็นผู้รับมอบทุนเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะ ตรงกลางเวทีเลยนะคะ อ๋อ เป็นน้องที่ควงกระบองไฟเมื่อสักครู่นะคะ
โอ้สุดยอดครับน้องนี่ทำทุกอย่างนะครับ ทำทุกอย่างเพื่อ
ยินดีด้วย
วิทยาเกษตรนะครับ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ทุนละ 2,000 บาทนะคะ ยินดีกับน้องๆ
เดี๋ยวต้องหาอะไรล้างปากนิดนึงนะครับ
ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณขวัญตาลีพลค่ะ ตัวแทนจากรุ่นที่ 9 นะคะ บนเวทีเลย และเชิญน้องชราวุธชัยพันธ์นะคะ ปวส 2 สาขาสัตวศาสตร์นะคะ มาเป็นผู้รับทุนนะคะ การศึกษาในครั้งนี้
เดี๋ยวภาพมันไป
จำนวน 2,000 บาทค่ะ ยินดีด้วยค่
ของน้องเขาอ่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยค่ะ
ของเราเป็นเสียง
และขอบคุณ รุ่นพี่นะคะ
เราเน้นเสียง
ที่ใจดีมอบทุนให้กับน้องๆ และลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณไพรัตน์แวงดีสอนค่ะ ตัวแทนรุ่นที่ 7 นะคะ อยู่บนเวทีแล้วนะคะ เรียนเชิญน้องณลิสาน้อยบรรจงค่ะ นักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 นะคะ สาขาพืชศาสตร์ค่ะ น้องคนสวยของเรานี่เองนะคะ
ครับ
ยินดีด้วยกับน้องนะคะ
มา
นักกิจกรรมนะคะร่วมกิจกรรมให้กับคณะใช่แล้ว
นักกิจกรรม มาช่วยงานตั้งแต่
และ
สี่
อีกทุนสุดท้ายนะคะที่ 5 นะคะ เรียนเชิญคุณชูมิตรเจริญชัยค่ะ ตัวแทนรุ่นที่ 6 ค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ แล้วก็เชิญน้องทวีศักดิ์นาโควงศ์นะคะ นักศึกษาปริญญาตรีสาขาประมง ชั้นปีที่ 4 จะจบแล้วนะคะ ยินดีด้วยกับน้องค่ะได้รับทุนการศึกษา
ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ
จำนวน 2,000 บาท ครบทั้ง 5 คนแล้ว และในลำดับต่อไปค่ะพี่เอ๊คะจะเป็นการพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับศิษย์เก่าดีเด่น
ครับผมแต่แนวนะครับ
เชิญด้านหน้าค่ะ ทั้งหมดกี่คนคะพี่เอ๊
จะมี น่าจะ
พี่ป๋องเอาข้อมูลมาให้นางด้วยพี่ป๋องเอาข้อมูลนางไป
20 กว่าคนครับ20 กว่าคน